อะไรนะ
ไปก็คือกันเนี่ย
เขาทำสายสลับกันนะยาวๆไปอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
ตัวสายมันมาทั่วกัน
ลูกชายหรือเปล่าเป็นลูกชาย
ที่ทางนี้มันยาวกว่ากันทางนี้มันขึ้นหนีมาละทางนี้แล่นมาทางนี้
แล้วลูกสาวหกขวบ พูดภาษาอังกฤษเก่งมาก
ฝรั่งมันก็
อืมสำเนียงโคตรเป๊ะเลยอะ
ไปก็ได้เรื่อยๆลง
ได้หน่อย
สายอีสาน
เยดโนจริงวะ
สายอีสาน
ได้อยู่ภาษาอีสานวะเขาจะภาษาอังกฤษ รู้สดสายนะคะ อืม นั่นปลั๊กขาวๆมันปลั๊กอะไรเนี่ย
ปักไฟต่อเลย
อ๋อ ติดตั้งไฟท้าย Civic FK นะคะ DK Motion Style Mugen นะคะ ราคาคู่ละ แปดพันเก้าร้อย บาท ตอนนี้ Civic เอฟ ซี ก็เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอชม ภาพสินค้าเนาะ เดี๋ยวจะไปโพสต์ในกลุ่มนะคะ เข้า Civic สิบหกแล้วใช่ไหม เป็นซอมเบิ้งอย่าง จ้าซอมเบิ้งอย่าง ลองไฟก่อนจังเก็บ ถุงไปไหนแล้วถุงไฟเดิม ไปลองดู อืม เครื่องพี่ปิดแล้วนะ
Come, come see if you know.
นิ้วเปิดพาหมากเออ เปิดไฟหลีหน่อย นี่ไฟหลีนะคะ
สวยอยู่
ไฟเบรกไฟเบรก
อ่า
เบรกถอย ถอย โอเค เรียบร้อยนะคะ ราคาคู่ละ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ไม่รวมติดตั้งนะคะ นิ้วปิดหลีดิ เปิดอีกรอบนึง นี่นะคะ โอเค เก็บงานเลย เสร็จแล้ว ถอยถอย เปิดเลี้ยวหน่อยเลี้ยวอีกรอบนึง เป็นไฟเลี้ยววิ่งนะคะ โอเค นิวเสร็จแล้ว รถสีโคตรสวยเลย แล้วแล้วไม่แซ่อย่างในรถ เสร็จแล้ว
ติดเบิดวะ
ทุกทุกเม็ด เก็บงานเลย ราคาคู่ละ แปดพันเก้าร้อย นะคะ สนใจสอบถามทักไลน์ TRC จุฬามินินะคะ หรือเป็นเบอร์ อ่า แอดเป็นเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด เก้า หก หก เจ็ด หก ศูนย์ สี่ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง เก้า นะคะ ได้สองเบอร์เลยนะคะ แอดเป็นเบอร์ได้เนาะ ร้านอยู่จุฬาซอยสามสองนะคะ ร้านเล็กด้านในนะคะ ในซอยนี้จะมีสองร้านนะคะ ร้านจะติดตลาดสามย่านเนาะ จะอยู่ตรงสี่แยกพอดีนะคะ ร้านอยู่ซ้ายมือนะคะ
Let him finish this way.
เก็บงานแล้วนะคะ
ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้คือจากปลั๊กเดิม
อ๋อ You not use it but ฮะ Can can he the zip tie?
พันเก็บให้หน่อยเขาบอกว่าพัด
ได้
พันติดกับอันนั้นเออเอออย่างนั้นนะเออ
Yeah, yeah. ดอกมากเลย
แสบแสบตา
นี่ยังก่อน
แสบตา
เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ไปแล้วเนาะ เสร็จแล้วนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ สนใจสอบถามได้ที่ TRC สามย่านนะคะ ติดตามได้ทุกช่องทางทางเพจทางลงเฟซ นะคะ เฟซ TRC สามย่าน ร้านอยู่จุฬาซอยสามสองนะคะ เข้าซอยสามสองมาร้านอยู่ซ้ายมือนะคะ ร้านเล็กด้านในนะคะ อ่าจนถึงสี่แยกนี้นะคะ หน้าร้านมีที่จอดนะคะ โทรสอบถามเส้นทางก่อนได้เนาะ เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หก หก เจ็ด หก ศูนย์ สี่ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง เก้า นะคะ วันนี้ร้อนไปแล้วนะคะก็ไหวแล้ว